ณเวลานี้เนี่ยมันสอดคล้องกับผลการ
ฮัลโหล
อันนี้จะเป็นสิ่งที่จะบอกได้
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ Raiwa Channel เอาล่ะ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft อีกแล้ว
ก็จะสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิต
นี่มาไว้ตรงนี้
เพื่อความรัดกุม
โอเค
ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว เอาเข้าเกม
เรื่องที่โลกโซเชียลแชร์กันเป็นอย่างมากก็คือ
มาเลย
เด็กชายอายุ สิบสอง ปีหรือว่า
ว้ายตกใจ
ที่ชกมวยหาเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองเรียนแล้วก็ยังหาเงิน
เกิดมาบน hopper
คนที่ดูแลด้วย
อะไรวะเนี่ย
เป็นเด็กกำพร้าล่าสุดตอนนี้ยอดเงินบริจาคก็มาก
ก็พี่ยังไม่ได้ปรับคืนนี่นะ
มาตัดแป๊บ
คุณครูของ
โอเค โอเคอัดกันต่อเลยเกิดมาบน
เริ่มอ่านป้ายก่อนก่อน
อะไรเนี่ยอ่านไปทำไม
Personal win bank future
อะไรอ่ะ
Please put the minecart into
ไม่มีอะไรเลย
to return in the system เต็ม
เอากล้องไว้ทางนี้แล้วกัน หรือว่าเอากล้องไว้ตรงไหนดี ตรงเนี่ย
Do you read the object and rule protect to the door? กด This map can be player with one, two, three, four player and no more.
นี่อะไรปุ่มอะไร
Don't break any block. Do what some sign say.
เดี๋ยวนะพี่ไปก่อนได้ไหม
Easy, medium, hard. Do you three
ไม่มี normal ไม่มี normal เหรอ ไม่มี normal
Easy, normal, easy, medium, hard. No peaceful and the most important rule, no cheating, no cheating. Map maker.
เดี๋ยวนะไปเถอะพอแล้วเบื่อ ฟังเสียงงองานอ่ะ มันน่าเบื่อ
คุณผู้ชมครับพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
อันนี้
มันมีปุ่ม มันมีปุ่มให้กดด้วยนี่อะไร
Training Light
มีปุ่มให้กดด้วย เฮ้ย
หลายความคิดเห็นจากหลายเวทีก็มี
อ้าวของ
คณะกรรมการคยตด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวกลับมา
ของอ่ะ
ช่วงหน้าครับ
อันนี้ เป็น นักดาบปะน่าจะใช่นะ มันน่าจะเป็นนักดาบ
พี่เป็นนักดาบแล้วกันนะ แล้วน้องจะเป็นอะไรล่ะ
นี่อะไร Archer
อันนี้คือ Knockbacker อันนี้คือ
Archer อันนี้อะไร
อินจิเตอร์ อินจิเตอร์
Knockbacker
ไหนนักดาบ อินจิเตอร์ พี่เป็นอินจิเตอร์ อินจิเตอร์
น้องจะเป็น Knockbacker
เอ็นอินจิเตอร์คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ น้องจะเป็น Knockbacker
อินจิเตอร์ อ๋อ สายนั้น สายอะไรนะ สาย sup support อะแล้วไปแล้วเหรอ
ยังอยู่นี่
พี่เป็นสาย sup นะ
ไฟเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ
มีไฟเอฟเฟกต์ด้วย พี่สาย sup เรด้าเรด้าสายธนูใช่ไหมใส่เกราะไหมอะ
ใช่ ใช่
แค่นี้เหรอ
เออลืม
พี่มีเกราะสี่
มีเกาะสามสองครึ่งไปเลย Make sure you are all protect and all the first battle ไหน
ไหนตัวเราจะมาสู้กับเรา โอ๊ย
ข้างบนพี่
เรด้ายิงดิ
ลงมาแล้ว ย่า
ให้พี่ support ให้ไหม
นี่แน่ไม่ต้อง support ละ
เออเดี๋ยวนั่นปุ่มอะไร
นี่เหรอปุ่ม มันเขียนว่า Press the button or start next wave or next wave ซอมบี้
ได้คุกกี้ เดี๋ยวนะพี่สาย sup นี่นะ
ในลูกอมริโคล่ามีสมุนไพร
สาย sup เว้ย เกียกเลยนะเอาธนูมาด้วยทำไม
ชื่นได้ทุก
พี่ ธนูเหรอพี่ต้องเป็น ต้องเป็นสาย knockback นะ สาย knockback ก็มีทั้งดาบทั้งธนู เข้าใจไหม
เออพี่ support ให้โอ๊ยเลยนะตีพี่ทำไม
ไม่ได้ตั้งใจที
เลยนะพี่สาย sup อ่ะแต่เลยนะไม่ให้พี่ sup ให้เลย
นี่อะไร
Next level
Shop will be
อะไรเนี่ย
Will update stay tuned.
สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking
ในช่วงสัปดาห์
Default ten wave to enter this room be critical.
เออเดี๋ยวได้ เว็บต่อไป sup ให้ไหม sup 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 ให้ เลยนะพี่ sup ให้แล้ว โอ้ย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 
เปลี่ยนสาย
เปลี่ยนสาย เออขอเปลี่ยนสายด้วยพี่อยากเป็นนักดาบ
เป็น archer
พี่เป็นนักดาบโอ้ย
ที่มีแม่
archer เขามีดาบให้ด้วยเหรอ
มีนายกรัฐมนตรี
ก็เกาะเหล็กน้องตายคือน้องคือน้องตาย
ลงลาวาเว้ย
น้องก็ลงลาวาตาย
ส่วนทางด้านของนักวิชาการและก็
เป็น knight ดีกว่า knight
ก็มีการแสดง
เป็นนักดาบนะ
โอ้
นักดาบเขามีธนูมาให้ไหม ไม่มีธนูมาให้อะแต่ไม่เป็นไรมีเกราะพร้อม
ซอมบี้มัน drop เหล็ให้
เกราะพร้อมเหลือเกิน
การสร้างความปรองดองแต่ก็ยังมีข้อเสนอต่างๆออกมาหลาย
เก็บของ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 
โดยนายดิเรกถึงฝั่งอดีตประธาน
น้องจะทิ้งไก่ไม่ได้เด็ดขาด
ทั้งหมดสามให้เกราะทั้งหมดสามยังไม่รู้เลยอันนี้มันทำอะไรได้
ด้วยวิธีเจรจา ซึ่งจะ
เฮ้ยระวัง
เมื่อตกผลึกความเห็นแล้วจึงออกเป็นกฎหมายพร้อมเสนอให้
พร้อมแล้ว ไปเลย
ต้องนำคู่กรณีมา
น้องได้ดาบ knockback คืนแล้วพี่เจ
นำบทเรียนที่ผ่าน
แล้วของพี่อะ
และ
ไม่รู้อ่ะ
ของเราอะไปแล้วใช่ไหม
ใช่น้องเน็กเวกเลยไหม
ด้วยครับ
คือซอมบี้มัน drop เหล็กด้วยไว้พี่เจ
อ้อจริงเหรอ
คู่กรณีไม่มาช่วยช่วยกันทำ
ไปเลย
แล้วเราบอกว่าต้องเป็นนี้ต้องเป็นนี้
ระวัง
เขาไม่เคย
มันมีนั่นด้วยนะมันมีไอ้นี่
แต่ถ้า
มันตามน้องไปอยู่ โอ้โหได้ได้ช่วยด้วย
นี่เดี๋ยวยิงเอง
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเลยนะไม่ต้องช่วย
พ้องต้องกันหมดแล้ว
ตกลาวา
คุณจะทำ เอ็ม โอ ยู
ตกลาวา
คุณจะทำให้ทำ เอ็ม โอ ยู ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ช่วยด้วย
ตกลาวาพี่เจ
ต้องประกาศให้สังคม
เฮ้ย
ก็คือต้องให้คนไทยทั้งประเทศ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนะตาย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 
ตกลงของคณะกรรมการชุดนี้มีอะไรบ้าง
นอกจากเวทีนี้พูดถึงเรื่องของ เอ็ม โอ ยู เรื่องของข้อตกลงต่างๆ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเงียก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 
หกทับสองพันห้าร้อย
ในกล่องไม่เหลืออะไร
ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ไม่เหลืออะไรแล้ว มันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
เวทีนี้พูดถึง
ไม่เหลืออะไร
สังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับบอกแบบนี้บอกว่าให้ยึดหลัก
ไม่เหลืออะไรแล้ว
หลักการเมืองนำการทหาร
มีแค่เนื้อซอมบี้โง่ๆมีแค่เนื้อโง่
และหกสิบหกทับสองห้ามาใช้ที่มีข้อเสนอ
ไปเก็บของของตัวเองดีกว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับในสมัยนั้นนำมาเข้ามาแก้ไขสงครามคอมมิวนิสต์ก็ใช้
ช่วยด้วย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 เย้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 
โอ้ my god ตัดตัดตัดพี่เจตัดตัดตัด
สานิวัฒน์นะฮะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำตัวพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ค้าง
จบคลิปเพียงเท่านี้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็